สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนเลย วันนี้นะคะมาพบกับ Kru Elly อีกแล้วในวันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเองนะคะ เอ๊ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเรา เมื่อวานเด็กๆวาดภาพเกี่ยวกับข่าวสารในชุมชนนะคะ ที่เด็กๆได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับยุงลาย ข่าวโควิด ข่าวน้ำท่วม ข่าวตัดไม้ทำลายป่า ข่าวการปลูกต้นไม้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในชุมชน เด็กๆคิดว่าในชุมชนของเด็กๆมีปัญหาอะไรบ้างคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว Kru Elly ยกตัวอย่างให้ค่ะ ปัญหาที่เห็นชัดที่สุดในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหา อะไรเอ่ย ปัญหาขยะนะคะ ปัญหาขยะ ปัญหารถติด ใช่ไหมคะ รถติด น้ำเน่าเสีย ปัญหาโจรขโมย ใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆเลยในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ เอ่อ ปัญหาขยะยังไงบ้างคะ โอ้ยทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลยใช่ไหมคะ ทิ้งขยะ ขยะส่งกลิ่นเน่าเหม็น รถขยะไม่มารับขยะหน้าบ้าน ทำให้เกิดปัญหาในชุมชนได้ คนเยอะขยะเยอะนะคะ ปัญหาก็จะเยอะตามขึ้นมานะคะ อย่างเช่นวันนี้ดูนะคะ Kru Elly มีถังขยะ มีอยู่สี่ถังมาให้เด็กๆได้ดูกัน ถังแรกถังสีเขียว ขยะเปียก สีแดง ขยะอันตราย สีเหลือง ขยะรีไซเคิล สีฟ้า ขยะอะไรคะ ขยะ ทั่วไปนั่นเองนะคะ ขยะเปียกมีอะไรบ้างคะ มี อาหารเปียก เศษอาหาร ก้างปลา ผักผลไม้ที่เน่าเสียแล้ว นำไปทิ้งในขยะนี้ได้ ขยะอันตราย เช่น เอ่อ เศษแก้ว หลอดไฟ ถ่านไฟฉายนะคะ แล้วก็มีกระป๋องยาสเปรย์ฆ่าแมลงต่างๆนะคะ มาดูขยะรีไซเคิลมีอะไรบ้าง ขยะรีไซเคิลก็พวกขวดน้ำใช่ไหมคะ ลังกระดาษ ขยะที่ เอ่อ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ขยะอันนี้ ส่วนขยะสีฟ้า สีน้ำเงินนี้คือขยะทั่วไปพวกเศษกระดาษ เศษใบไม้นะคะ ถุงพลาสติกนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่คนที่จะให้ดูนะคะ นี่ขยะอันตราย นี่ขยะนำกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิล ขยะเปียก และก็ขยะแห้งขยะทั่วไป นะคะ เห็นไหมคะ ปัญหาต่างๆในชุมชนของเราใช่ไหมคะ เราช่วยกันนะคะ เป็นหูเป็นตาให้ชุมชน ว่าในชุมชนของเราอ่ะมีปัญหาอะไรบ้าง และมาบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราก่อนเลยในการแยกประเภทขยะในบ้าน แล้วไปใส่ถังขยะให้ตรงนะคะ ต่อไปวันนี้นะคะ วลีขอฝากหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เล่มนี้นะคะ หน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มาดูหน้า สามสิบ ก่อนเลยนะคะ หน้า สามสิบ เป็นการลบเลขนะคะ ลบเลขหลักหน่วยหลักสิบนะคะ แล้วนำขยะไปใส่ถังขยะให้ถูกต้อง อย่างเช่น ห้าสิบห้าลบสี่สิบสอง ห้าลบสอง ห้าลบสองเหลือสามนะคะ ห้าลบสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งนะคะ ก็เป็นสิบสาม เอ๊ะ สิบสาม ขวดแก้วต้องไปไหนนะ ขยะรีไซเคิลฟูมานี่เลย แบบนี้นะคะ หาคำตอบให้ได้ และลากเส้นไปตามถังขยะต่างๆได้เลยนะคะ ต่อไป มาดูนะคะ หน้า สามสิบเอ็ด นี่ดูนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อ หนึ่ง สอง สาม มาดูคำตอบอยู่ข้างล่าง กอไก่ขอไข่ กากบาทคำตอบที่หายไปให้ถูกต้อง ดูนะคะ ขยะนะคะ ควันพิษน้ำเน่า ขยะควันพิษน้ำเน่า ขยะควันพิษน้ำเน่า ขยะอะไรหายไปคะ ควันพิษนั่นเอง กากบาทกอไก่เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ วลีฝากไว้ด้วยสำหรับข้อที่เหลือนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ Kru Elly นะคะ ขอฝากหน้า สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด นะคะ มาดูหน้า สามสิบ ก่อนนะคะ เติมคำนะคะ ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ดูเนื้อเรื่องจากหน้า ยี่สิบเก้า ได้เลยนะคะ ตรงนี้ อ่านเนื้อเรื่อง ยี่สิบเก้า แล้วมาตอบหน้า สามสิบ ได้เลย อย่างเช่น อาสา มา หา ตาสี แบบนี้ได้เลยนะคะ ที่นามี มีอะไรคะ มีปูนา ได้เลยนะคะ นาดี มีอะไรนะ นา นาดีมีปูนา แบบนี้นะคะ แล้วเติมคำตรงกับรูปภาพ อีกา นะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ กระบือ ปืน งู ปูนา ฝาชี ได้เลยนะคะ ฝากหน้า สามสิบเอ็ด อ่านวรรณยุกต์นะคะ เอกโทตรีจัตวา แล้วก็ฝึกเขียนคำนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเขาให้กออากามา เราก็เขียนกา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  จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า ปาป่าป้าป้าป๋า ดาดาด้าดาดา กีกีกี้กีกี บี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  นะคะ Kru Elly ฝากภาษาไทยไว้สองหน้านะคะ สำหรับวันนี้ปัญหาในชุมชนจบลงแล้วพร้อม การบ้านนะคะ Kru Elly ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย